อยากย้อนเวลาได้ แต่สิ่งที่คิดนั้นไม่สามารถเป็นไปได้ ในยามที่ความคิดพาใจหวนระลึกถึงสิ่งที่ผ่านมา ความรู้สึกทั้งเศร้าและหวงหา อาจแผ่ซ่านทั่วทั้งร่างกาย เหมือนคลื่นน้ำที่ซัดเข้ามาไม่หยุดยั้ง บางคราวอดีตปรากฏชัดราวกับกำลังอยู่ตรงหน้า ทำให้เกิดความอยากกลับไปแก้ไขความผิดพลาด หรืออยากชะลอเหตุการณ์เพื่อเก็บรักษาช่วงเวลาที่มีความสุข แต่ความจริงของเวลานั้นไม่สามารถย้อนกลับได้ การยึดติดในความคิดเช่นนี้ มักก่อให้เกิดความทุกข์ใจอย่างต่อเนื่อง พระธรรมชี้ให้เห็นว่า อดีตคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นบทเรียนที่สอนให้รู้จักความหมายของความผิดพลาดและความสำเร็จ การปล่อยวางอดีตไม่ได้หมายถึงการลืมหรือเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น หากแต่เป็นการเข้าใจว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การโหยหาความสุขในอดีตโดยไม่ยอมรับความจริง กลับทำให้จิตใจว้าวุ่นและขาดความสงบ
แม้ในบางขณะ ความคิดยังพยายามจะพาไปแก้ไขอดีต หรือสร้างภาพความสุขที่ล่องลอยในหัวใจ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่จิตสร้างขึ้นมา การยึดมั่นกับความปรารถนาเช่นนี้ทำให้ความจริงที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเลือนลางไป จิตใจกลายเป็นสนามรบระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกับสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้น พระธรรมชี้ว่า การเข้าใจและยอมรับความจริงของเวลาเป็นหนทางแห่งความสงบ อดีตไม่อาจกลับไป แต่ความเข้าใจในอดีตสามารถนำพาจิตใจไปสู่ความเข้าใจในปัจจุบัน และเห็นคุณค่าของสิ่งที่เกิดขึ้นทุกลมหายใจ เมื่อใจยังหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ความวิตกกังวล ความเศร้าก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมือนน้ำที่ไหลวนอยู่ในวงกลมไม่มีที่สิ้นสุด การพยายามจับอดีต หรือพยายามสร้างสิ่งที่ไม่อาจเป็นไปไม่ได้ทำให้พลังชีวิตสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ พระธรรมสอนให้เห็นว่า ปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าต้องลืม แต่หมายถึงการไม่ให้จิตถูกพันธนาการอยู่กับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง การฝึกจิตให้เข้าใจความจริงของเวลา จะทำให้เกิดความสงบและคลายทุกข์จากความอยากที่เกินขอบเขต การเข้าใจอดีตเช่นนี้ เปรียบเสมือนการมองภาพทั้งผืนผ้า ที่แม้มีรอยยับ ก็ยังเห็นความงดงามของเนื้อผ้า
สายน้ำที่ไหลผ่านอดีต ในเวลาที่ความคิดพาใจหวนรำลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ความเศร้าและความโหยหายย่อมแผ่ซ่านราวคลื่นน้ำที่ซัดเข้ามาไม่หยุดยั้ง บางครั้งความทรงจำปรากฏชัดราวกับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในขณะนี้ จิตใจเกิดความอยากกลับไปแก้ไขสิ่งที่พลาดพลั้ง หรืออยากชะลอช่วงเวลาเพื่อเก็บรักษาความสุขที่เคยมี แต่สภาพของเวลาเป็นเช่นน้ำที่ไหลผ่านมือ แม้จะหยุดจับก็ไม่อาจนำกลับคืนได้ การพยายามย้อนอดีตหรือสร้างสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ย่อมก่อทุกข์แก่จิตใจ ความยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนการพยายามจับเงาของเมฆบนฟ้า ยิ่งพยายามก็ยิ่งเลื่อนห่างออกไป อดีตแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ก็เป็นครูผู้เงียบสงัดที่สอนให้เห็นบทเรียนแห่งชีวิต ทุกความผิดพลาด ความเสียใจ หรือแม้แต่ความสุขที่ผ่านพ้น ล้วนเป็นประสบการณ์ที่หล่อหลอมจิตใจให้เข้มแข็ง และเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง การยึดติดอดีตเพียงทำให้ใจคับแคบและเหนื่อยล้า การเข้าใจความจริงของอดีตจึงไม่ใช่การเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการรับรู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ การยอมรับความจริงเช่นนี้ทำให้จิตใจคลายจากความทุกข์ และสามารถมองเหตุการณ์ด้วยความสงบ บางครั้ง ความคิดพยายามพาใจกลับไปยังความทรงจำที่สุขสบาย หรือพยายามจินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากทำสิ่งนั้นแตกต่างออกไป การคาดหวังเช่นนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่จิตสร้างขึ้น การฝันถึงสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ความผิด แต่ทำให้จิตใจว้าวุ่นและหลุดจากปัจจุบัน พระธรรมเปรียบเหมือนสายน้ำใสที่ไหลผ่านหิน บอกให้รู้ว่า อดีตเป็นเช่นน้ำที่ไหลผ่านมือ ไม่อาจกักเก็บไว้ การเข้าใจความจริงของเวลาเป็นหนทางสู่ความสงบ จิตใจที่เข้าใจอดีตจะไม่ถูกพันธนาการด้วยความอยากที่เกินขอบเขต เมื่อความคิดยังหมกมุ่นกับอดีต ความเศร้าและความเสียใจจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราวกับน้ำที่วนอยู่ในวงกลมไม่มีที่สิ้นสุด การพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้พลังชีวิตสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ พระธรรมสอนให้เห็นว่าการปล่อยวางอดีตไม่ได้หมายถึงการลืมหรือเพิกเฉย แต่หมายถึงการไม่ให้จิตถูกพันธนาการอยู่กับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง
การฝึกจิตให้เข้าใจความจริงของเวลาทำให้เกิดความสงบและคลายทุกข์จากความอยากที่เกินขอบเขต การเข้าใจอดีตเช่นนี้ เปรียบเสมือนการมองภาพทั้งผืนผ้า ที่แม้จะมีรอยยับ ก็ยังเห็นความงดงามของเนื้อผ้า
ความทุกข์จากอดีตเกิดจากการพยายามยึดสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ความปรารถนาที่จะกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว หรือความอยากเก็บรักษาความสุขที่ล่วงผ่านไป เป็นเช่นเงาที่สะท้อนในน้ำ ยิ่งพยายามคว้า ยิ่งหลุดร่วง ความเข้าใจว่าบางสิ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เป็นหนทางสู่การปล่อยวาง การยอมรับความจริงเช่นนี้ ช่วยให้จิตใจเบาและคลายจากความทุกข์ แม้ความทรงจำจะยังคงอยู่ แต่จิตใจไม่ถูกครอบงำ และสามารถมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ การระลึกถึงอดีตแม้จะเจ็บปวด แต่ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดความตระหนักรู้ การมองอดีตด้วยความเข้าใจไม่ใช่การยึดติด แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของทุกประสบการณ์ แม้สิ่งเหล่านั้นจะไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงได้ จิตใจที่เข้าใจอดีตจะไม่ว้าวุ่นด้วยความเสียใจ แต่จะรับรู้ถึงความเป็นจริงของชีวิตด้วยความสงบและปัญญา การฝึกใจให้มองอดีตเช่นนี้ เป็นรากฐานของความสงบและความเข้าใจในปัจจุบัน แม้จะยังคงจดจำ แต่จิตใจไม่ถูกพันธนาการ ความเข้าใจอดีตเช่นนี้ ช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตด้วยความสงบ และเห็นคุณค่าของทุกลมหายใจที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ร่องรอยของเวลา เมื่อจิตใจจดจ่ออยู่กับอดีต ความปรารถนาที่อยากกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มักเกิดขึ้นอย่างแรงกล้า ราวกับต้องการใช้มือจับรอยน้ำบนพื้นทรายให้กลับคืนเหมือนเดิม แต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร ร่องรอยที่ปรากฏก็เป็นเพียงเงาของสิ่งที่เคยมีอยู่ การยึดติดอยู่กับอดีตทำให้จิตใจเหนื่อยล้าและว้าวุ่น การเข้าใจว่าบางสิ่งไม่อาจกลับไปได้ คือการเห็นความจริงของเวลาอย่างชัดเจน แม้ความโหยหาและความเสียใจจะปรากฏขึ้น ความเข้าใจนี้ช่วยให้จิตใจไม่ถูกพันธนาการด้วยสิ่งที่ไม่อาจควบคุม การมองอดีตด้วยความเข้าใจเช่นนี้ จึงไม่ใช่การเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการรับรู้ถึงความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา ราวกับเงาที่ทอดบนผิวน้ำแม้จะเห็นชัด แต่ก็ไม่อาจจับต้อง
บางครั้งความทรงจำของอดีตทำให้จิตใจยึดมั่นในความสุขที่เคยเกิดขึ้น หรือความเสียใจที่ยังคงฝังลึก แต่ความจริงคือสิ่งเหล่านั้นผ่านพ้นไปแล้ว การพยายามครอบครองความสุข หรือแก้ไขความผิดพลาด เป็นสิ่งที่ไม่อาจเป็นไปได้
การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าต้องลืม แต่หมายถึงการไม่ยึดติด การเข้าใจเช่นนี้ช่วยให้จิตใจคลายจากความทุกข์ และสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ การมองอดีตด้วยความเข้าใจ เปรียบเสมือนการมองร่องรอยน้ำที่ไหลผ่านมือ แม้จะรู้สึกถึงความเย็นและร่องรอย แต่สายน้ำยังคงไหลไปไม่หยุด ความทุกข์เกิดขึ้นเมื่อจิตใจพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว หรือพยายามเก็บรักษาช่วงเวลาที่ผ่านไปอย่างยาวนาน การฝึกจิตให้เข้าใจความไม่อาจกลับไปได้ จึงเป็นหนทางสู่ความสงบ การตระหนักว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วและผ่านพ้นไป เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจไม่ถลำลึกไปกับความโหยหา ความเข้าใจนี้ไม่เพียงแต่ช่วยคลายความทุกข์ แต่ยังเป็นรากฐานของปัญญาในการดำรงชีวิตอย่างสงบ แม้ความทรงจำจะยังคงอยู่ ความเข้าใจในความจริงของเวลา เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจอยู่เหนือความเศร้าโศกและความหวงหา
แม้บางครั้งใจอาจหวังให้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแตกต่างไป แต่ความจริงของอดีตไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกใจให้ยอมรับความจริงเช่นนี้ทำให้เกิดความสงบ และทำให้จิตไม่ถูกพันธนาการด้วยความอยากที่เกินขอบเขต แม้ความทรงจำของความสุขหรือความเสียใจยังคงอยู่ แต่จิตใจสามารถดำรงอยู่โดยไม่ถูกยึดติด การเข้าใจอดีตอย่างแท้จริง เปรียบเสมือนการมองรอยทางบนทราย แม้จะเห็นรอยชัด แต่ไม่สามารถย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของรอยนั้นได้ การปล่อยวางอดีตไม่ได้ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเลือนหายไป แต่ทำให้จิตใจมีอิสระและสงบ เมื่อจิตใจเข้าใจความไม่อาจกลับไป ความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ผ่านพ้นก็จะค่อยๆเบาบางลง การยอมรับความจริงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปลดปล่อยจิตใจให้ไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต การเข้าใจอดีตเช่นนี้ช่วยให้เห็นคุณค่าของปัจจุบัน แม้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่สามารถกลับไปแก้ไข การรับรู้ความจริงนี้เป็นหนทางที่ทำให้จิตใจเบาและสงบ ความเข้าใจในอดีตช่วยให้มองทุกช่วงเวลาของชีวิตอย่างชัดเจน แม้ความทรงจำจะยังคงอยู่ แต่จิตใจไม่ตกอยู่ในวังวนของความเสียใจ และความอยากที่ไม่อาจเป็นไปได้
ความเข้าใจอดีตยังช่วยให้เห็นร่องรอยแห่งเวลาในชีวิตตนเองและผู้อื่น ความเศร้าและความสุขที่เคยเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่หล่อหลอมจิตใจให้มีปัญญาและเมตตา
การพยายามย้อนอดีตหรือแก้ไขสิ่งที่ผ่านพ้น เป็นเพียงความฝันที่ไม่อาจสำเร็จ การยอมรับความจริงช่วยให้จิตใจอยู่ในสภาวะสงบ แม้ความทรงจำจะชัดเจนแต่ไม่ครอบงำ การปล่อยวางอดีตเป็นการให้โอกาสจิตใจได้มีอิสระและสงบ พร้อมที่จะเผชิญปัจจุบันด้วยความเข้าใจและความสงบอย่างแท้จริง
ปัจจุบันที่มีชีวิต เมื่อใจได้เข้าใจอดีต ความใฝ่ฝันอยากย้อนเวลาก็เริ่มจางลง ความสงบที่เกิดจากการยอมรับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง ทำให้จิตใจหันมามองปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นเวลาที่แท้จริงเพียงช่วงเดียวที่สามารถใช้สร้างความดีงามและความสงบได้ ทุกลมหายใจ ทุกการกระทำ ทุกความคิดเกิดขึ้นในขณะนี้ แม้ความทรงจำและความเสียใจจากอดีตจะยังคงอยู่ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถบังคับการกระทำในปัจจุบันได้ จิตใจที่เข้าใจความจริงของเวลา เริ่มรับรู้คุณค่าของสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ และเรียนรู้ที่จะเผชิญสิ่งต่างๆ ด้วยความสงบ การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การลืมอดีต แต่เป็นการไม่ให้จิตถูกพันธนาการด้วยความอยากที่จะย้อนเวลา ความสงบเกิดขึ้นจากความเข้าใจอย่างแท้จริง ทุกสิ่งในปัจจุบันเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง การเข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยง เป็นกุญแจสำคัญในการดำรงชีวิต แม้ใจยังระลึกถึงความสุขหรือความเสียใจจากอดีต แต่การใช้ปัจจุบันอย่างมีสติและปัญญาทำให้สามารถเลือกการกระทำที่เหมาะสมและเกิดประโยชน์ จิตใจที่มุ่งอยู่กับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง เช่นอดีตหรือสิ่งที่ยังไม่เกิด จะไม่สามารถเห็นคุณค่าของปัจจุบันได้ การตระหนักถึงความเป็นจริงของเวลาทำให้สามารถเผชิญทุกสิ่งด้วยความสงบและความเข้าใจ
ความเข้าใจปัจจุบันยังช่วยให้เห็นความงามและความเรียบง่ายของชีวิต แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ เช่นเสียงลมผ่านใบไม้ หรือแสงแดดอ่อนๆ ส่องบนพื้นดิน แต่สิ่งเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่แท้จริงที่สามารถสัมผัสได้ การมองสิ่งเหล่านี้ด้วยความเข้าใจทำให้จิตใจรู้สึกสงบและเป็นอิสระจากความโหยหาอดีต การอยู่กับปัจจุบันช่วยให้จิตใจไม่ตกอยู่ในวังวนของความคิดที่ไม่สิ้นสุด และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีสติและเต็มเปี่ยมด้วยความสงบ บางครั้ง ใจอาจหวนกลับไปยังความทรงจำที่เคยมีความสุขหรือความเสียใจ แต่ปัจจุบันยังคงดำรงอยู่ ไม่เคลื่อนที่และไม่หยุดนิ่ง การตระหนักว่าปัจจุบันคือช่วงเวลาเดียวที่สามารถสร้างผลได้ เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจไม่ถูกพันธนาการด้วยความปรารถนาที่ไม่อาจเป็นไป
การฝึกจิตให้รับรู้ความจริงของปัจจุบัน เป็นหนทางสู่ความสงบและปัญญา การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจคลายจากความทุกข์และโหยหา การมองอดีตและอนาคตด้วยความเข้าใจ ช่วยให้ปัจจุบันมีความหมายและคุณค่า
ทุกลมหายใจและทุกการกระทำในปัจจุบัน สามารถสร้างผลที่งดงามและเกิดประโยชน์ได้ แม้จะเป็นเพียงการคิดหรือการรู้สึกในใจ แต่ก็สามารถหล่อหลอมจิตใจให้เข้มแข็งและสงบ การอยู่กับปัจจุบันยังทำให้เกิดความเห็นใจและเมตตาต่อผู้อื่น เพราะเข้าใจว่าเวลาที่แท้จริงคือสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกัน การมองปัจจุบันด้วยความเข้าใจ ช่วยให้จิตใจไม่ยึดติด ไม่เศร้าโศก และไม่วิตกกังวลกับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง การตระหนักถึงความเป็นจริงนี้ทำให้ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความสงบและปัญญา แม้คิดอาจพยายามพากลับไปยังอดีตหรือกังวลอนาคต แต่ปัจจุบันยังคงดำรงอยู่เสมอ การเห็นคุณค่าของปัจจุบันทำให้จิตใจไม่ตกอยู่ในความโหยหาอดีต และไม่วิตกกับอนาคต การฝึกใจให้รับรู้ถึงปัจจุบันอย่างชัดเจน เป็นการปลดปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระ การเข้าใจอดีตและเห็นคุณค่าของปัจจุบัน ช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างสงบ และเต็มเปี่ยมด้วยความเข้าใจ แม้ทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลง แต่ความสงบที่เกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน เป็นสิ่งที่แน่นอนและมั่นคง
อนาคตที่ไม่แน่นอน แม้ใจจะเริ่มเข้าใจอดีตและเริ่มอยู่กับปัจจุบัน แต่ความคิดยังพยายามพาใจไปสู่อนาคต ความหวัง ความวิตกกังวล และความคาดหมายเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มักเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราวกับเมฆลอยเหนือฟากฟ้า แม้จะเห็นรูปทรงชัดเจน แต่ไม่อาจคาดเดาทิศทางหรือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้ อนาคตไม่เคยมั่นคง และไม่สามารถคาดเดาอย่างแน่นอน การยึดมั่นกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์และความว้าวุ่น เพราะใจพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้ ความคิดที่วิตกเกี่ยวกับอนาคต มักพาไปสู่การคาดการณ์และการเปรียบเทียบ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความล้มเหลว หรือความสุขและความทุกข์ที่อาจเกิดขึ้น จิตใจจึงหมกมุ่นอยู่กับความเป็นไปได้ที่ไม่แน่นอน การเข้าใจว่าอนาคตไม่สามารถคาดเดาได้อย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบ
แม้ความอยากจะเกิดขึ้นและความคาดหมายจะปรากฏ แต่การตระหนักว่าอนาคตยังไม่เกิด การฝึกใจให้พร้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เป็นหนทางสู่ความสงบและปัญญา
ทุกการกระทำและทุกลมหายใจในปัจจุบันมีผลต่ออนาคต แม้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่สามารถย้อนกลับได้ แต่สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้สามารถสร้างรากฐานให้อนาคตเป็นไปในทางที่งดงาม การเข้าใจความไม่แน่นอนของอนาคตทำให้สามารถเลือกกระทำสิ่งที่ดีและเกิดประโยชน์ การเฝ้ารอผลลัพธ์หรือการคาดการณ์ความสำเร็จเพียงอย่างเดียว ไม่ช่วยให้ใจสงบ แต่การตั้งใจทำสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมในปัจจุบัน เป็นหนทางที่แน่นอนในการสร้างอนาคตที่ดี บางครั้งใจอาจกังวลถึงความสูญเสียหรือความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด การมองอนาคตด้วยความเข้าใจและไม่ยึดติด ช่วยให้จิตใจไม่ถูกพันธนาการด้วยความวิตก การเตรียมพร้อมและการทำสิ่งที่ดีในปัจจุบัน เป็นวิธีเดียวที่จะสร้างอนาคตอย่างมีสติและปัญญา การเข้าใจความไม่แน่นอนของอนาคตทำให้จิตใจไม่ตกอยู่ในความโหยหาและความวิตกกังวล
ความเข้าใจอนาคตยังช่วยให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างอดีต ปัจจุบัน และสิ่งที่จะเกิดขึ้น การยึดติดอดีตและวิตกเกี่ยวกับอนาคตทำให้จิตใจว้าวุ่น การตระหนักถึงความไม่แน่นอนของอนาคต และความเป็นจริงของปัจจุบัน ช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตด้วยความสงบและเต็มเปี่ยมด้วยปัญญา แม้จะไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ แต่การทำสิ่งที่ถูกต้องในปัจจุบัน เป็นหนทางสร้างรากฐานให้อนาคตเกิดผลลัพธ์ที่งดงาม ทุกความปรารถนา ความคาดหวัง หรือความกลัวต่ออนาคต เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่การยึดมั่นมากเกินไปทำให้จิตใจทุกข์ การเข้าใจว่าอนาคตไม่สามารถควบคุมหรือคาดเดาได้อย่างแน่นอน เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบ แม้ใจยังคงหวังและเตรียมพร้อม แต่ไม่ถูกพันธนาการด้วยความวิตกกังวล การตระหนักเช่นนี้ช่วยให้สามารถอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ และสร้างสิ่งที่ดีในทุกลมหายใจที่เกิดขึ้น
แม้ความคิดอาจพยายามพาใจไปกังวลอนาคต แต่ปัจจุบันยังคงดำรงอยู่เสมอ การเข้าใจความไม่แน่นอนของอนาคต ความมั่นคงของปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบ แม้ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การทำสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมในขณะนี้ ช่วยให้เกิดผลดีและความสงบ การตระหนักถึงความไม่แน่นอน และความเป็นจริงของเวลา เป็นหนทางสู่ปัญญาและความสงบ แม้อนาคตจะไม่แน่นอน แต่การดำรงอยู่กับความเข้าใจและความสงบในปัจจุบัน เป็นสิ่งที่มั่นคงและแน่นอน
การเข้าใจเวลาอย่างแท้จริง เมื่อใจได้เรียนรู้จากอดีต เข้าอยู่กับปัจจุบัน และเข้าใจความไม่แน่นอนของอนาคต ความสงบเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เหมือนลมที่พัดเบาๆผ่านผืนน้ำ แม้คลื่นแห่งความทรงจำ ความคาดหวังจะปรากฏ แต่จิตใจไม่ถูกกระทบกระเทือน การเข้าใจว่าเวลาเป็นสิ่งต่อเนื่อง อดีตผ่านไป ปัจจุบันเกิดขึ้น และอนาคตยังไม่มาถึง เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจสงบ และไม่หลงอยู่ในความโหยหา ความเข้าใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เมื่อเข้าใจแล้ว จะเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และมีความงดงามในตัวของมัน อดีต แม้จะผ่านพ้นไปแล้ว เป็นรากฐานของความเข้าใจและปัญญา ทุกความผิดพลาด ความสุขที่เคยเกิดขึ้น ล้วนสอนให้รู้จักคุณค่าของสิ่งที่แท้จริง การจดจำอดีตอย่างมีสติ ไม่ใช่การยึดติด แต่เป็นการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น การเข้าใจอดีตเช่นนี้ ช่วยให้ไม่ถูกพันธนาการด้วยความเสียใจและความโหยหา ปล่อยให้ความทรงจำเป็นบทเรียน ไม่ใช่โซ่ตรวนที่มัดจิตใจ
ปัจจุบันเป็นเวลาที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว ทุกลมหายใจ ทุกการกระทำ และทุกคิดเกิดขึ้นที่นี่และตอนนี้ การตระหนักถึงปัจจุบันให้สามารถสร้างความดีงามและความสงบได้ แม้ความทรงจำจากอดีต และความคาดหมายเกี่ยวกับอนาคตยังอยู่ การดำรงอยู่ในปัจจุบันด้วยความเข้าใจ ช่วยให้จิตใจเป็นอิสระ ไม่ถูกพันธนาการด้วยสิ่งที่ไม่สามารถควบคุม การเฝ้าดูปัจจุบันอย่างสงบและมีสติ ช่วยให้เห็นความงดงามของชีวิตในรายละเอียดเล็กๆ เช่น เสียงลมผ่านใบไม้ หรือความเย็นของน้ำในมือ อนาคต แม้จะไม่แน่นอนและไม่สามารถคาดเดาได้อย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่ทำในปัจจุบันสามารถสร้างรากฐานให้อนาคตเกิดผลลัพธ์ที่งดงาม การเข้าใจอนาคตเช่นนี้ ช่วยให้จิตใจไม่วิตกกังวล หรือหมกมุ่นกับสิ่งที่ยังไม่เกิด การฝึกใจให้พร้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ เป็นสิ่งที่ช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตด้วยความสงบและปัญญา การเข้าใจว่าปัจจุบันคือจุดเชื่อมระหว่างอดีตและอนาคต ทำให้จิตใจอยู่เหนือความโหยหาและความวิตก
การเข้าใจเวลาอย่างแท้จริง คือการเห็นคุณค่าของอดีต ปัจจุบัน และอนาคตในความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกัน แม้ใจอาจหวนระลึกอดีต หรือหวังสิ่งที่ยังไม่เกิด การตระหนักรู้และยอมรับความจริงเช่นนี้ ช่วยให้จิตใจสงบและเป็นอิสระ การปล่อยวางความโหยหา ความวิตก ช่วยให้สามารถอยู่กับความจริงของชีวิตได้อย่างเต็มที่ การเข้าใจธรรมชาติของเวลาเป็นเหมือนการมองแม่น้ำที่ไหลผ่านมือ แม้จะเห็นร่องรอยน้ำ แต่ไม่อาจหยุดการไหล ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามลำดับ และมีความหมายในตัวของมัน เมื่อใจเข้าใจอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ความทุกข์จากความอยากย้อนเวลา ความเสียใจ หรือความวิตกกังวลลดน้อยลง ความสงบเกิดขึ้นจากความเข้าใจอย่างแท้จริง การเห็นความงามและคุณค่าในทุกช่วงเวลา แม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง ทำให้จิตใจสงบและเป็นอิสระ การเข้าใจเวลาไม่ใช่เรื่องทฤษฎี แต่เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากความสังเกต และการรับรู้ในทุกลมหายใจ ความเข้าใจเช่นนี้เป็นหนทางสู่ความสงบ ปัญญา และการดำรงชีวิตอย่างสงบสุข แม้ความไม่แน่นอนของชีวิตจะปรากฏอยู่รอบตัว
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ล้วนสอนให้จิตใจเข้มแข็งและสงบ การยอมรับความจริงและการอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจและความสงบ แม้ความทรงจำหรือความคาดหมายจะยังปรากฏ การฝึกใจให้เข้าใจความเป็นจริงของเวลา เป็นหนทางที่ทำให้จิตใจไม่ถูกพันธนาการและเต็มไปด้วยปัญญา ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้เห็นความงดงามของชีวิตที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลง แต่จิตใจที่สงบและเข้าใจเวลา เป็นสิ่งที่มั่นคงและงดงาม